สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอน วิธีการ ตัดสายนาฬิกานะครับ วิธีตัดสายนาฬิการุ่นนี้นะครับ Us ครับผม รุ่นนี้เป็น Us วิธีการตัดสายนาฬิกานะครับ ให้แกะออกก่อนนะครับ ให้แกะตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ งัดก็ได้หาอะไรงัดก็ได้ออกเสร็จปุ๊บ นาฬิการุ่นนี้ จะไม่สามารถ ใช้ตัวตอกนี้ได้นะครับ ไม่มีตัวตอกนะครับแต่จะเป็นรูเป็นงัดนะครับผม ให้ใช้ ไขควงแบนตัวนี้นะครับตัวเล็กนี่นะครับ ไขควงแบนนะครับให้งัดนะครับ นี่นะครับงัดตรงช่องนี่นะครับ เห็นไหมครับ งัดออก งัดออกเห็นไหมครับ
Stop it. Stop it.
งัดออกนั่นนะครับ
Stop it.
เห็นไหมครับจะงัดมันจะออก
Stop it.
บางเครื่องงัดง่ายบางเครื่องอาจจะงัดยาก เดี๋ยวขอข้างนี้อีกนะครับ
Stop it.
เห็นไหมครับข้างนี้ก็อาจจะยากหน่อย
Stop.
แต่มันจะมีรูของมันเข้าพอดีนะครับ อันนี้ครับผมนี่ครับสมมุติว่าตัด ข้างละสองนะครับผมจะงัดออกมาทั้งหมดเลย แต่ว่าเป็นคนอื่นอาจจะงัดแค่ข้างเดียวก่อน เวลาดึงออกนะครับให้ดึงออกนะครับบางทีดึงไม่ได้นะครับ ต้องใช้มีดอันนี้ครับมีดไม่คมนะครับไม่คม มีดเป็นมีดไม่คม ใช้มีดไม่คมนะครับเดี๋ยวจะบาดมืออันตรายนะครับ เวลาดึงออกเสร็จปุ๊บ นี่นะครับจะมีล็อกข้างล่างอีกนะครับให้ขยับให้ตรงล็อกนะครับ แล้วจะดึงออก ขยับให้ตรงล็อกแล้วจะดึงออกอย่างนี้นะครับ พอดึงออกเสร็จให้ขยับเข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม พอใส่เข้าไปเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บ ให้ใช้ ล็อกตัวเก่านะครับเสียบเข้าไปครับมันจะมีร่องอยู่นะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ของผมผมจะใช้เหล็กรองครับผม เป็นคีมเหล็กรอง เสร็จปุ๊บค้อนเป็นค้อนอันน้อยนะครับ ซ่อมนาฬิกาโดยเฉพาะ ด้านนี้จะเป็นพลาสติก ด้านนี้จะเป็นเหล็ก ถ้าเกิด เป็นแบบนี้ส่วนมากผมจะใช้เหล็กค้อนนะครับ ครับผม
Ten.
อันนี้หลุดออกข้างหนึ่งแล้วนะครับ ให้ดึงออกอีกข้างหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วนะครับข้างนี้คือเสร็จแล้ว ข้างนี้คือเสร็จแล้ว นี่ครับ ทางนี้คือเสร็จแล้วพอดึงออกอีกปุ๊บเหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับ จะมีล็อกอยู่นี่ครับผม ให้ขยับ ขยับ นี่ครับผม ขยับให้ตรง นี่เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับ ขยับให้ตรง รอออก พอออกเสร็จปุ๊บ ให้อันนี้นะครับ ขยับล็อก เข้าไป ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะห่างกันนะครับ ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ดันมาอยู่ใกล้ๆให้ดันก็ได้ดันอยู่ใกล้ๆแล้วก็ ใส่ตัวสลักเหมือนเดิม เพราะว่าสลักมันจะไปตรงเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับ มันจะแน่นพอดี นี่ครับบางทีอาจจะแน่นหน่อยนะครับมือจะกดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ค้อนนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเป็นการตัดสายนาฬิกาเรียบร้อย ตัดเองได้นะครับขอให้มีเครื่องมือแค่ ตัวนี้ตัวเดียวไขควงแบนตัวเล็กตัวเดียวงัดครับงัด งัดออกจะมีร่องครับรุ่นนี้จะมีร่องงัดออก งัดออกเลย พองัดออกปุ๊บตัดสายได้ออกมาเป็นสี่ข้อ รุ่นนี้จะมี วันที่ด้วย ใส่ข้างนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับ สวยเลยพอดีมือเลย โอเคนะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้ว สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบให้หรือว่าอยากจะให้ทำตรงไหนแนะนำตรงไหน ทำได้หมดนะครับ
Okay, now let's get started.